สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับอะไรที่เป็นคู่คู่นะครับ ไหนนักเรียนลองยกตัวอย่างของที่เป็นคู่คู่มาให้ครูหน่อยสิครับ
ตะเกียบ รองเท้าครับ
ผู้ชายกับผู้หญิง ช้อนกับส้อมค่ะ
อืม ครับ นักเรียนสังเกตไหมครับว่าสิ่งที่นักเรียนยกตัวอย่างมานั้นมีทั้งคู่ที่เหมือนและคู่ที่แตกต่าง ดูอย่างตะเกียบนั้นเป็นคู่ที่เหมือนกัน รองเท้าเป็นเงาสะท้อนของกันและกัน ส่วนช้อนกับส้อม และผู้ชายกับผู้หญิงนั้นถึงแม้จะไม่มีอะไรเหมือนกันเลย แต่ก็ต้องคู่กัน
อ๋อ ใช่จริงด้วยค่ะ มันจะเกี่ยวอะไรกับวิชาเคมีล่ะคะคุณครู
ในศาสตร์ทางเคมีก็มีการกำหนดสารที่เป็นคู่กัน เช่น คู่กรดเบส
แล้วคู่กรดกับเบสที่ว่านี้เป็นอย่างไรคะ
เดี๋ยวไว้จะอธิบายให้ฟังนะครับ เราไปดูเนื้อหาของเรื่องคู่กรดเบสกันนะครับว่ามีจุดประสงค์การเรียนรู้อย่างไรบ้าง สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องคู่กรดเบสได้แก่ ข้อหนึ่ง อธิบายความหมายของคู่กรดเบส สอง ระบุได้ว่าโมเลกุลหรือไอออนใดเป็นคู่กรดเบสของปฏิกิริยาที่กำหนด และ สาม เขียนสมการเคมีแสดงว่าสารบางชนิดในปฏิกิริยาหนึ่งเป็นคู่กรด ในอีกปฏิกิริยาหนึ่งเป็นคู่เบส ก่อนที่จะเรียนเรื่องนี้ ครูอยากให้นักเรียนทบทวนทฤษฎีกรดเบสของเบรินสเตด เลารีก่อน จำได้ไหมครับว่าทฤษฎีกรดเบสของเบรินสเตด เลารีกล่าวไว้ว่าอย่างไร
กรดคือสารที่ให้โปรตอนหรือ H บวกกับสารอื่นครับ
ส่วนเบสคือ สารที่รับโปรตอนหรือ H บวกจากสารอื่นค่ะ
ไหนลองตอบครูหน่อยสิครับว่าในสมการเคมีที่แสดงนั้นแอซิติกเป็นกรดหรือเบสครับ
แอซิติกเป็นกรดครับ เพราะว่าแอซิติกให้โปรตอนกับน้ำกลายเป็นแอซิเตตไอออนครับ
แล้วสมการเคมีของแอมโมเนียล่ะครับ
แอมโมเนียเป็นเบสค่ะ เพราะว่าแอมโมเนียรับโปรตอนจากน้ำกลายเป็นแอมโมเนียมไอออนค่ะ
เก่งมากครับ สำหรับการเรียนคู่กรดเบสนั้นต้องอาศัยความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีกรดเบสของเบรินสเตด เลารีเมื่อนักเรียนเข้าใจกันแล้ว เราไปดูเนื้อหาของเรื่องคู่กรดเบสกันเลยนะครับ นักเรียนลองอธิบายสมการเคมีการแตกตัวในน้ำของแอมโมเนียให้ครูฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ เมื่อแอมโมเนียอยู่ในน้ำ แอมโมเนียจะรับโปรตอนจากน้ำได้เป็นแอมโมเนียมไอออน ส่วนน้ำให้โปรตอนแก่แอมโมเนียแล้วได้เป็นไฮดรอกไซด์ไอออนครับ
แอมโมเนียมไอออนที่เกิดขึ้นสามารถให้โปรตอนแก่ไฮดรอกไซด์ไอออนกลับไปเป็นแอมโมเนียและน้ำได้อีกครั้งค่ะคุณครู
ใช่แล้วครับนักเรียน สำหรับปฏิกิริยาไปข้างหน้า แอมโมเนียรับโปรตอนจากน้ำ ดังนั้นแอมโมเนียเป็นเบส ส่วนน้ำทำหน้าที่เป็นกรด ในปฏิกิริยาย้อนกลับ แอมโมเนียมไอออนให้โปรตอนแก่ไฮดรอกไซด์ไอออน แอมโมเนียมจึงเป็นกรด และไฮดรอกไซด์ไอออนเป็นเบสครับ ในปฏิกิริยาไปข้างหน้าที่แสดงนี้ แอมโมเนียเป็นเบสเนื่องจากรับโปรตอนจากน้ำกลายเป็นแอมโมเนียมไอออน แอมโมเนียมไอออนจึงเป็นกรด จึงเรียกแอมโมเนียและแอมโมเนียมไอออนว่าเป็นคู่กรดเบส โดยที่เรียกแอมโมเนียว่าเป็นคู่เบสของแอมโมเนียมไอออน หรือคู่กรดของแอมโมเนียคือแอมโมเนียมไอออน และเรียกแอมโมเนียมไอออนว่าเป็นคู่กรดของแอมโมเนีย หรือคู่เบสของแอมโมเนียมไอออนคือแอมโมเนีย
คุณครูคะ ฟังแล้วดูงงจังเลยค่ะ
วิธีการสังเกตการเรียกง่ายๆคือ ถ้าเราพูดว่าสาร A เป็นคู่เบสของสาร B หมายถึงว่าสาร A ทำหน้าที่เป็นเบส ดังนั้นถ้าเราพูดว่าสาร A เป็นคู่กรดของสาร B หมายความว่าอะไรครับ
แสดงว่าสาร A ทำหน้าที่เป็นกรด
ถ้าเราพูดว่าคู่กรดของสาร A คือสาร B หมายถึงว่าสาร B ทำหน้าที่เป็นกรด
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ
ในทำนองเดียวกัน น้ำทำหน้าที่เป็นกรด ไฮดรอกไซด์ไอออนเป็นเบส ดังนั้นเราจะเรียกน้ำและไฮดรอกไซด์ไอออนว่าเป็นคู่กรดเบส โดยเราจะเรียกคู่กรดเบสของน้ำและไฮดรอกไซด์ไอออนอย่างไรครับ
เรียกไฮดรอกไซด์ไอออนว่าเป็นคู่เบสของน้ำ หรือคู่กรดของไฮดรอกไซด์ไอออนคือน้ำค่ะ
เรียกน้ำว่าเป็นคู่กรดของไฮดรอกไซด์ไอออน หรือคู่เบสของน้ำคือไฮดรอกไซด์ไอออนครับ
ใช่แล้วครับ มีข้อสงสัยตรงไหนไหมครับ
แล้วเรียกแอมโมเนียกับน้ำเป็นคู่กรดเบสกันได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ เพราะว่าสารที่เป็นคู่กรดเบสกันนั้นต้องเป็นสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ของกันและกัน โดยสารตั้งต้นมีการให้หรือรับโปรตอนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ และผลิตภัณฑ์ก็สามารถให้หรือรับโปรตอนกลับมาเป็นสารตั้งต้นตัวเดิมได้ หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งคือสารที่เป็นคู่กรดเบสกันต้องต่างกันเพียงหนึ่งโปรตอนในโมเลกุลสาร เช่น แอมโมเนียรับโปรตอนกลายเป็นแอมโมเนียมไอออนหรือแอมโมเนียมไอออนให้โปรตอนกลายเป็นแอมโมเนีย ตัวอย่างต่อไปเรามาดูกรดแอซิติกกัน เมื่อกรดแอซิติกอยู่ในน้ำกรดแอซิติกจะแตกตัวให้โปรตอนแก่น้ำได้เป็นแอซิเตตไอออน และน้ำเมื่อรับโปรตอนจากกรดแอซิติกก็จะกลายเป็นไฮโดรเนียมไอออนซึ่งปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาผันกลับได้ นักเรียนลองบอกสิครับว่าสารใดเป็นกรดสารใดเป็นเบสบ้าง
แอซิติกเป็นกรดและน้ำทำหน้าที่เป็นเบสครับ
ส่วนแอซีเตตไอออนเป็นเบส และไฮโดรเนียมไอออนเป็นกรดค่ะ
แล้วบอกได้ไหมครับว่าสารไหนเป็นคู่กรดเบสกัน
อย่างนี้ก็ง่ายสิคะ เพราะคู่กรดเบสต่างกันเพียงหนึ่งโปรตอน ดังนั้นแอซิติกเป็นคู่กรดของแอซิเตตไอออน หรือคู่เบสของแอซิติกคือแอซิเตตไอออน ส่วนแอซิเตตไอออนเป็นคู่เบสของกรดแอซิติก หรือคู่กรดของแอซิเตตไอออนคือแอซิติก ส่วนน้ำเป็นคู่เบสของไฮโดรเนียมไอออน หรือคู่กรดของน้ำคือไฮโดรเนียมไอออน และไฮโดรเนียมไอออนเป็นคู่กรดของน้ำ หรือคู่เบสของไฮโดรเนียมไอออนคือน้ำค่ะ
เก่งมากครับ จากตัวอย่างสมการการแตกตัวในน้ำของแอมโมเนียและกรดแอซิติก นักเรียนลองสังเกตสิครับว่ามีอะไรเหมือนหรือต่างกัน
อืม สารทั้งสองชนิดแตกตัวในน้ำเหมือนกัน แต่ต่างกันที่แอมโมเนียรับโปรตอนจากน้ำ แต่กรดแอซิติกให้โปรตอนกับน้ำ แล้วอย่างนี้น้ำเป็นกรดหรือเบสกันแน่คะ
ใช่แล้วครับนักเรียนจับใจความที่ครูพูดได้ เวลาที่ครูพูดถึงน้ำนั้นครูไม่ได้ใช้คำว่าน้ำเป็นกรดหรือน้ำเป็นเบสเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำนั้นมีสมบัติเป็นกลาง แต่ครูพูดใช้คำว่าน้ำทำหน้าที่เป็นกรดหรือน้ำทำหน้าที่เป็นเบส เราเรียกสมบัตินี้ว่าแอมโฟเทอริก และเรียกสารที่ทำหน้าที่เป็นได้ทั้งกรดและเบสว่าสารแอมโฟเทอไรต์ น้ำจึงจัดเป็นแอมโฟเทอไรต์หรือแอมฟิโปรติกเป็นสารที่สามารถรับและให้โปรตอนแก่สารอื่น หรืออาจสรุปได้ว่าสารที่เป็นแอมฟิโปรติกนั้นต้องมีโปรตอนในโมเลกุลโดยเมื่อทำปฏิกิริยากับสารอื่นที่รับโปรตอนได้ดีกว่าแอมฟิโปรติกจะให้โปรตอนหรือทำหน้าที่เป็นกรดในทางตรงกันข้ามถ้าแอมฟิโปรติกทำปฏิกิริยากับสารอื่นที่ให้โปรตอนได้ดีกว่าแอมฟิโปรติกจะรับโปรตอนหรือทำหน้าที่เป็นเบส ในกรณีของน้ำถ้าให้โปรตอนจะกลายเป็นไฮดรอกไซด์ไอออน และเมื่อรับโปรตอนจะกลายเป็นไฮโดรเนียมไอออน
นอกจากน้ำแล้วยังมีสารอื่นๆอีกไหมคะ
นักเรียนยังจำการทดลองเรื่องการให้และรับโปรตอนของไบคาร์บอเนตหรือไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนได้ไหมครับ
จำได้ค่ะ
จำได้ครับ
เมื่อไบคาร์บอเนตหรือไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนอยู่ในน้ำสามารถให้โปรตอนแก่น้ำกลายเป็นคาร์บอเนตไอออนหรือไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนรับโปรตอนจากน้ำกลายเป็นกรดคาร์บอนิก ซึ่งทั้งสองสมการนี้เป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับได้ ซึ่งในปฏิกิริยาให้โปรตอนแก่น้ำของไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนนั้นไฮโดรเจนคาร์บอเนตทำหน้าที่เป็นกรดและน้ำทำหน้าที่เป็นเบส ส่วนผลิตภัณฑ์นั้น ไฮโดรเนียมไอออนเป็นกรดและคาร์บอเนตไอออนเป็นเบสดังนั้นไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนกับคาร์บอเนตไอออนเป็นคู่กรดเบสกัน ส่วนน้ำกับไฮโดรเนียมไอออนเป็นคู่กรดเบสด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนสามารถรับโปรตอนจากน้ำได้สารไหนเป็นคู่กรดเบสกันบ้างครับนักเรียน
ในสมการนี้ไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนทำหน้าที่รับโปรตอนจากน้ำไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนจึงเป็นเบสส่วนน้ำทำหน้าที่เป็นกรดค่ะในส่วนผลิตภัณฑ์ไฮดรอกไซด์ไอออนเป็นเบสและกรดคาร์บอนิกเป็นกรดค่ะ
ไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนเป็นคู่เบสของกรดคาร์บอนิก ส่วนน้ำเป็นคู่กรดของไฮดรอกไซด์ไอออนครับ
ใช่แล้วครับนักเรียนเห็นไหมครับว่าไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนนั้นสามารถทำหน้าที่เป็นได้ทั้งกรดและเบส จะให้หรือรับโปรตอนก็ได้ มีใครยังไม่เข้าใจตรงไหนบ้างครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
จากตัวอย่างที่เรียนมาพอสรุปคู่กรดเบสของน้ำและคู่กรดเบสของไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนได้ดังที่แสดง นักเรียนจำได้ไหมครับว่าสารที่เป็นคู่กรดเบสกันต้องมีลักษณะอย่างไร
สารที่เป็นคู่กรดเบสกันนั้นโมเลกุลจะต่างกันหนึ่งโปรตอนครับ
เก่งมากครับนักเรียน ไหนลองบอกครูสิครับว่านักเรียนสังเกตจากอะไรได้อีกบ้าง เพื่อง่ายต่อการจำและเข้าใจว่าสารไหนเป็นคู่กรด สารใดเป็นคู่เบส เช่น ถ้าครูถามว่าน้ำทำหน้าที่เป็นเบส คู่กรดของน้ำคือไฮโดรเนียมไอออนหรือไฮดรอกไซด์ไอออน เพราะทั้งสองไอออนนี้ก็มีโปรตอนต่างจากน้ำหนึ่งโปรตอน
หนูคิดว่าไฮโดรเนียมไอออนเป็นคู่กรด เพราะไฮโดรเนียมไอออนเป็นกรดค่ะ
นั่นแสดงว่าถ้าน้ำทำหน้าที่เป็นกรดไฮดรอกไซด์ไอออนต้องเป็นคู่เบสเพราะไฮดรอกไซด์ไอออนเป็นเบสครับ
อืม ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่บอกได้ แต่บางครั้งสมการกรดเบสของสารอาจไม่สอดคล้องกับการทำหน้าที่เป็นกรดหรือเบสของสารในปฏิกิริยาเคมี งั้นครูจะสลับกรดไว้ทางด้านซ้ายและคู่เบสไว้ทางด้านขวา เผื่อว่านักเรียนจะได้สังเกตง่ายขึ้น
อ๋อ สังเกตจากจำนวนไฮโดรเจนหรือโปรตอนได้ไหมครับ สารที่เป็นคู่กรดจะมีจำนวนโปรตอนมากกว่าคู่เบสหนึ่งโปรตอน เพราะว่าคู่กรดให้โปรตอนกลายเป็นคู่เบส
หนูก็สังเกตได้ว่าถ้าโปรตอนหายไปประจุของสารจะลดลง ดังนั้นสารที่เป็นคู่กรดจะมีประจุมากกว่าคู่เบสอยู่หนึ่ง
ใช่แล้วครับนักเรียน งั้นครูจะลองทดสอบนักเรียนนะครับ ถ้าไอออน เอช สอง เอ ลบหนึ่ง ทำหน้าที่เป็นกรด คู่เบสคือสารใดครับ
กรดให้โปรตอน คู่เบสจะมีโปรตอนน้อยกว่าหนึ่งตัว และมีประจุลดลงไปหนึ่ง ดังนั้นคู่เบสของไอออนนี้คือ ไอออน เอช เอ สอง ลบใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ ถ้าไอออน เอช สอง เอ ลบ ทำหน้าที่เป็นเบสล่ะครับ คู่กรดจะคือสารใด
เบสรับโปรตอนคู่กรดจึงมีโปรตอนมากกว่าหนึ่งตัวและเบสมีประจุเป็นลบหนึ่งเมื่อรับโปรตอนมาบวกหนึ่งทำให้ผลรวมของประจุเป็นศูนย์ดังนั้นคู่กรดของไอออนนี้คือ เอช สาม เอ ครับ
เก่งมากครับนักเรียน ใครมีอะไรสงสัยไหมครับ
ผมสงสัยว่าสารที่ทำหน้าที่เป็นได้ทั้งกรดและเบสต้องเป็นสารที่มีโปรตอนเท่านั้นใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นเสมอไป เช่น อลูมิเนียมออกไซด์สามารถเกิดปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกได้เป็นอลูมิเนียมคลอไรด์และน้ำ ดังสมการที่หนึ่ง นอกจากนี้ อลูมิเนียมออกไซด์สามารถทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้เป็นโซเดียมอลูมิเนตและน้ำ ดังสมการที่สองครับ ในการพิจารณาว่าอลูมิเนียมออกไซด์ทำหน้าที่เป็นกรดหรือเบส อนุโลมอธิบายได้ว่าในสมการแรกนั้นไฮโดรคลอริกเป็นกรด อลูมิเนียมออกไซด์จึงทำหน้าที่เป็นเบส ดังนั้นอลูมิเนียมคลอไรด์จึงเป็นคู่กรดของอลูมิเนียมออกไซด์ ส่วนสมการที่สองโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสอลูมิเนียมออกไซด์จึงทำหน้าที่เป็นกรด ดังนั้นโซเดียมอลูมิเนตจึงเป็นคู่เบสของอลูมิเนียมออกไซด์ จะเห็นได้ว่าอลูมิเนียมออกไซด์นั้นสามารถทำหน้าที่เป็นได้ทั้งกรดและเบสจึงจัดเป็นสารแอมโฟเทอไลต์ แต่อลูมิเนียมออกไซด์ไม่จัดเป็นสารแอมฟิโปรติกเนื่องจากโมเลกุลไม่มีไฮโดรเจนหรือโปรตอนไงล่ะครับ จากที่นักเรียนเรียนมาในตอนนี้ทั้งหมดสรุปได้ว่าคู่กรดเบสของสารที่มีโปรตอนต่างกันหนึ่งตัวนั้น กรดให้โปรตอนได้ผลิตภัณฑ์เป็นคู่เบส ส่วนเบสรับโปรตอนได้ผลิตภัณฑ์เป็นคู่กรด คู่กรดหรือคู่เบสของสารที่มีโปรตอนต่างกันหนึ่งตัวพิจารณาจาก หนึ่ง คู่กรดมีโปรตอนมากกว่าคู่เบสหนึ่งโปรตอน สอง คู่กรดมีประจุมากกว่าคู่เบสอยู่หนึ่ง สาม คู่กรดทำหน้าที่เป็นกรด คู่เบสทำหน้าที่เป็นเบส สารบางชนิดอาจทำหน้าที่เป็นได้ทั้งกรดและเบส เรียกว่าสารแอมโฟโทไลต์ และถ้าสารนั้นสามารถให้และรับโปรตอนได้ เรียกว่าสารแอมฟิโปรติก ซึ่งคู่กรดเบสสามารถใช้ในการระบุได้ว่าสารนั้นทำหน้าที่เป็นกรดหรือเบสในปฏิกิริยานั้นๆ เช่น กรดหนึ่งทำปฏิกิริยากับสารอื่นที่เป็นเบสสองจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นคู่กรดสองและคู่เบสหนึ่ง โดยที่กรดหนึ่งและคู่เบสหนึ่งเป็นคู่กรดเบสกัน และเบสกับคู่กรดสองก็เป็นคู่กรดเบสเช่นเดียวกัน หวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวน เพื่อจะได้นำความรู้ไปใช้ศึกษาในตอนเรียนต่อไปนะครับ
ขอขอบคุณคุณครูมากครับที่ช่วยให้ความรู้กับพวกเรา
อย่าลืมทำแบบทดสอบกับแบบฝึกหัดกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ